โดยเฉพาะตอนนี้นะ มีฉายทางจอ IMAX ในเมเจอร์แล้ว คือผมจำได้ผมก็ดู IMAX ตอนที่เรื่องนี้เข้าเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับไปทบทวนอีกทีหนึ่งก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อเป็นการบิวอัพ คลิปนี้ผมก็จะขอมารีวิวกับหนังฟอร์มยักษ์นะครับ ที่ตอนนี้ครบรอบ 10 ปีพอดีเลยนะครับ กับหนังที่มีชื่อว่า Inception จิตพิฆาตโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวหนังในแบบช่องมาดูหนังกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยหนังเรื่อง Inception เนี่ยนะครับถูกนำกลับเข้ามาฉายบนจอ IMAX อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากตอนนี้ครบรอบ 10 ปีกับหนังเรื่อง Inception พอดีนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีหนังเรื่องใหม่ของคริสโตเฟอร์โนแลนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังจะเข้าโรงปลายเดือนนี้นั่นก็คือหนังเรื่อง Tenet นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการบิวเอา Inception กลับมาฉายบนจอ IMAX ให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์แบบเต็มจอ เต็มตา เต็มความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะครับในโรงเมเจอร์ทุกสาขาอ่ะแต่ก่อนจะดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ชมทางแฟนเพจ Facebook นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ Inception จิตพิฆาตโลกนะครับกำกับโดยคริสโตเฟอร์โนแลนและนำแสดงโดยลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ เอลเลนเพจ เคลเลียน เมอร์ฟี่ โจเซฟ กอร์ดอนเลวิต ทอม ฮาร์ดี้ มาริยง โกติยา เคน วาตานาเบ้ และหนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ทางช่องทาง Netflix นะ หรือว่าใครอยากจะดูที่โรง IMAX ตอนนี้ก็นำกลับเข้ามาฉายแล้วเรียบร้อย
แค่โหลดแอป ลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
สำหรับใครหลาย ๆ คนที่เป็นนักดูหนังหรือว่านิยมชมชอบการดูหนังนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้จักคริสโตเฟอร์โนแลนอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นผู้กำกับที่มีผลงานยอดเยี่ยมมาก ๆ หลายเรื่องนะ อาทิเช่น Inception เรื่องนี้เรื่องที่ 1 นะครับ หรือว่า Interstellar Dunkirk หรือว่า The Dark Knight Trilogy นะครับ นี่ 3 เรื่อง 4-5 เรื่องนี้นะครับ ก็คือแบบ The best สุดยอดในแบบแนวทางของคริสโตเฟอร์โนแลนจริง ๆ ซึ่งคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเป็นผู้กำกับที่มีเส้นเรื่อง เส้นทางการปูเรื่องเทคนิคการวางภาพ ซาวด์แทร็ก ที่หลายๆ คนดูแล้วต้องยอมรับเลยนะครับว่าผลงานของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยมีทั้งเอกลักษณ์ แล้วก็เรื่องราวเส้นเรื่องที่สลับซับซ้อนคาดเดาทางได้ยากจริงๆ และ Inception เนี่ยเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกเลยนะครับว่าตอนแรกที่ผมเห็นตัวอย่างเนี่ยแค่ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอมาแสดงเนี่ยผมก็โคตรอยากดูแล้วมีโจเซฟ โกดอนเลวีกำกับโดยคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยมันยิ่งทวีคูณความน่าดูเข้าไปใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าดาราแต่ละท่านแต่ละคนมาร่วมงานกับผู้กำกับระดับนี้เนี่ยมันหายากครับ ซึ่งลีโอนาร์โดก็ร่วมผลงานหนึ่งครั้งนะแล้วก็เป็นงานที่บอกได้เลยนะครับว่าน่าชมน่าดูอย่างยิ่ง ใครที่ยังไม่เคยได้ดูหนังเรื่องนี้ผมนะครับแนะนำจริงๆ และหนังเรื่องนี้บอกเลยนะครับว่าดูรอบเดียวไม่ get และหาคำตอบของความหมายภายในหนึ่งรอบไม่ได้แน่นอน เพราะว่าคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยค่อนข้างที่จะเขียนบทมาแบบซับซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่างแบทแมนเนี่ยมาในเรื่องของปรัชญาการเป็นอยู่สังคมของมนุษย์ การบ้านการเมือง อาชญากรรม อินเตอร์สเตลล่ามาเรื่องของเวลานะครับ เวลาในดาวแต่ละดาว ความคิดความรักที่อยู่เหนือกาลเวลา หรือว่ามิติต่างๆนะครับ ในความเป็นไซไฟอวกาศ ซึ่งทำมาแล้วเรื่องจริงๆ ทฤษฎีความเป็นอยู่ของหลุมดำหรือว่าทฤษฎีของเวลาแต่ละดาวเนี่ยกลับค่อนข้างที่จะเป็นจริงมากขึ้น หรือว่าเรื่องใหม่เรื่องเทเนนเนี่ยก็เป็นหนังที่สะท้อนให้เราเห็นนะครับว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับกาลเวลาแน่นอน แต่ว่าการเวลาของแต่ละคนในการควบคุมเนี่ยจะเป็นยังไงย้อนกลับหรือว่าเดินหน้าในอนาคตหรือว่าใครที่เป็นคนควบคุมเวลาเนี่ยก็ต้องไปดูกันในหนังจริงๆนะครับผมก็ยังคาดเดาไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่อง Inception เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความฝันล้วนๆครับและเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าคิดได้ยังไงกับพล็อตหนังแบบนี้นะครับ ซึ่งทฤษฎีที่คริสโตเฟอร์โนแลนเอามาใช้ในหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเขาเขียนมาจากการจดบันทึกและวิจัยมาจากทฤษฎีความฝันอย่างแท้จริงเลยนะฮะ ซึ่งในเรื่องราวของ Inception เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่ามันซับซ้อนนะครับ ฝันชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ใช้เวลากี่ปี เวลาในความฝันแตกต่างกันเท่าไหร่ วิธีการปลุกขึ้นมาในแต่ละความฝันเนี่ยโอ้โหแค่นี้ก็แบบเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายแล้วก็น่าดูน่าชมมากๆ ซึ่งพอเอาธีมของความเป็นแอคชั่นจารกรรม การเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิด โดยเข้าไปจารกรรมในความฝันเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าคิดได้ยังไง คือ Amazing มากๆกับการดู ซึ่งผมเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าดูเรื่องนี้มากกว่า 5 รอบนะ ก็เยอะกว่า 5 รอบแต่ว่าถึง 10 ยังเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่างๆก็เปิดดูนะครับ ดู detail รายละเอียดต่างๆ ยิบย่อยที่แบบเรียกได้ว่า ละเอียดจริงๆ คือโนแลนทำออกมาซ้อนซ้อนซ้อน ฝันซ้อนฝัน ซีนซ้อนซีนซ้อนเข้าไป แค่ระยะเวลาในหนังเนี่ยมันก็แบบที่สุดของความซับซ้อนแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูรอบแรกหรือรอบ2เนี่ยอาจจะค้นหาคำตอบที่โนแลนเนี่ยเขาส่งข้อความ message ต่างๆ ไว้ในความฝัน ไว้ในแต่ละซีน แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆอยากจะดูแล้วรู้เรื่องมากกว่า 2 รอบขึ้นไปนะฮะต้องตั้งใจดูจริงๆ ผมเนี่ย5รอบนะ5เพราะว่าชอบเลโอนาร์โด ดิคาปิโอชอบวิธีการวางซีนวางฉากชอบงานเพลงที่ฮันซิมเมอร์กำกับเพลงไว้โอ้โหทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยครับและเรื่องนี้เนี่ยบทเนี่ยไม่ต้องพูดเลยผมคิดว่ายอดเยี่ยมมากๆมาที่ด้านที่2ก็คือดารานักแสดงโอ้โหแต่ละคนมีเคนวาตานาเบ้มาริโอโกติยาเลโอนาร์โด ดิคาปิโอโจเซฟ กอร์ดอนเลวิททอมฮาร์ดีและดาราอีกหลายท่านเคลลี่เมอร์ฟี่โอ้โหดาราแต่ละท่านนะครับแต่ละคนเรียกได้ว่าสุดจริงและแสดงเรื่องนี้เนี่ยเอาแค่เลโอนาร์โดคนเดียวเนี่ยก็เพลินตานะฮะมาแบบเสริมทัพด้วยทอมฮาร์ดีเคนวาตานาเบ้คือดาราแต่ละคนมาแบบเต็มๆแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราอินไปกับหนังเรื่องนี้มากนะครับฉะนั้นเนี่ยใน part ของความเป็นดราม่าความกดดันที่หนังเรื่องนี้ได้สร้างขึ้นมาถูกถ่ายทอดโดยดาราระดับโลกขนาดนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีรางวัลประกอบเป็นของตัวเองหมดเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าเป็นดาราใหญ่ครับฮอลลีวูดทุกท่านฉะนั้นเนี่ยเรื่องดาราไม่ต้องกังวลครับตีบทแตกแบบกระจุยเป็นหนังแอคชั่นวิทยาศาสตร์ที่มีความดราม่าผสมได้แบบลงตัวพอดีเป๊ะมากๆด้านที่3ครับองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียงเรื่องนี้นะอย่างที่เรารู้ว่ารสนิยมของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเขาจะไม่อยากใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเยอะมากนะแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยคริสโตเฟอร์โนแลนก็ต้องยอมนะครับมีคอมพิวเตอร์กราฟิกเยอะมากเป็นพิเศษซึ่งใน Inception เนี่ยแต่ละฉากแต่ละซีนที่ถูกวางเอาไว้เนี่ยโอ้โหมันมาแบบเหนือจินตนาการเราเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคนที่ดูตัวอย่างครั้งแรกหรือว่าใครที่เห็นหนังเรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่ามัน Amazing ในหลายๆอย่างคือ ซีนหนึ่งที่ผมคิดว่า มหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมเห็นนะแล้วก็เดาไปต่างๆนานาคือฟุ้งแบบมโนไปเยอะมากเลยคือซีนที่สู้กันแล้วตึกมันแบบ คนมันต้องลอยอยู่ในตึกคือเป็นซีนที่โจเซฟโกร์ดอนนะครับต้องต่อสู้กับใครก็ไม่รู้ในหนังนะโอ้โหเรียกได้ว่า ผมเนี่ยมโนไปมากเลยใครที่ยังไม่ดูก็น่าจะมโนนะครับเฮ้ยมันจะเดินเรื่องยังไงมันจะเป็นไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้มันอยู่ในโลกอะไรนะอะไรประมาณนั้นคือผมบอกไว้เลยนะครับว่าถึงแม้ผมจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความฝันมันจะดูเป็น spoil ไหมผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็นความฝันแต่ว่าเรื่องมันเป็นยังไงก็ไปดูกันเองฉะนั้นเนี่ยเรื่ององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์ CG ต่างๆเนี่ยเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่ CG เยอะที่สุดของคริสโตเฟอร์โนแลนแต่ผมคิดว่าคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเขาถ่ายด้วยระบบอนาล็อกแบบสร้างเซตสร้างห้องขึ้นมาแบบไอซีนที่มันหมุนๆที่เป็นลอยๆเนี่ยเขาก็สร้างห้องขึ้นมาแล้วก็สู้กันจริงๆแล้วก็ใช้มุมกล้องอีกทีนึงนะครับแต่ว่าซีนที่เป็นโลกที่พลิกกลับด้านหรือว่าซีนตึกถล่มทะเลทรายอะไรอย่างนี้ก็ลองไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับว่า มันก็คงจำเป็นที่จะต้องใช้นะเพราะว่ามันเป็นโลกแห่งความฝันซะส่วนใหญ่ทีนี้นะครับด้านสุดท้ายก็คือ soundtrack คือบอกได้เลยครับว่างานฮันซิมเมอร์แต่ละเรื่องแต่ละบทเพลงเนี่ยฮันซิมเมอร์บอกอยู่แล้วนะครับรางวัลการันตีคับแก้วมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น The Dark Knight ไม่ว่าจะเป็น ดันเคิร์กคือทุกอย่างเนี่ยเขาตีโจทย์มากับเรื่องของหนังนะฉะนั้นเนี่ย ฮันซิมเมอร์เนี่ยไม่เคยพลาดนะงานของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยผมบอกเลยว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอินไปกับหนังมากๆ เพราะซาวด์แทร็กเพลงดนตรีของฮันซิมเมอร์นะฮะผมคิดว่ามีผลถึง 50% ที่ทำให้หนังของคริสโตเฟอร์โนแลนออกมา ในทุกๆเรื่องนะครับอ่ะเอาเป็นว่าฉะนั้นเนี่ยผมพูดมาสักขนาดนี้บอกนะครับว่าติ่งโนแลนแล้วก็ชอบผลงานของโนแลนมากขนาดไหนโดยเฉพาะเรื่องนี้ที่มีลีโอนาร์โด ดิคาปริโอที่ผมชื่นชอบเขามากๆเนี่ยฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจครับว่าผมจะให้คะแนนทั้งหมดกับหนังเรื่องนี้ Inception ด้วยคะแนนภาพรวมทั้งหมด 10 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ Inception จิตพิฆาตโลกผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 10 เต็ม 10 ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมบอกเลยนะครับว่าผมดูกี่รอบผมก็ไม่เบื่อนะดูยังไงก็สนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นดู home theater ที่บ้านดูในสมาร์ทโฟนใส่หูฟังโอ้โหมันได้อารมณ์ได้อรรถรสแล้วก็ได้อะไรได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นตลอดโดยเฉพาะตอนนี้นะมีฉายทางจอ IMAX ในเมเจอร์แล้วคือผมจำได้ผมก็ดู IMAX ตอนที่เรื่องนี้เข้าเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็จะกลับไปทบทวนอีกทีหนึ่งก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อเป็นการบิวอัพใครที่พลาดระบบ IMAX ตอนที่เข้าตอนนั้นนะครับ ไปดูฮะผมคิดว่าน่าจะได้อะไรเยอะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูและไม่มีเวลาไปดูในโรงก็สตรีมมิ่งทาง Netflix ก็ได้นะครับตอนนี้ Netflix เขาก็มีแล้วกับ Inception แต่ผมแนะนำจริงๆนะว่าไปดู IMAX ตอนนี้นะครับ รับรองว่าน่าจะเต็มจอเต็มใจใครที่เคยดูมาหลายรอบแล้วก็คิดว่าไปทบทวนแล้วก็ไปดึง feeling อารมณ์แบบเดิมกลับมาอยู่จอ IMAX กับ Inception ก็ได้ครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ผมพูดนะก็เป็นความรู้สึกของผมส่วนตัวนะครับเพื่อนๆดูอาจจะไม่ได้ให้คะแนนเต็ม10แบบที่ผมให้ก็ได้นะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าดูแล้วงงดูไม่รู้เรื่องก็จะมีนะครับคนที่ไม่ชอบก็มีแต่ผมเนี่ยอยู่ในฝั่งที่ชอบเรื่องนี้แล้วกันก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับเพื่อนๆดูกันแล้วให้คะแนนเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะมาช่วยกันคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าตรงไหนให้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างสุดท้ายนะครับฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับอ่ะสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงสปอยนะครับจุดสังเกตของหนัง Inception ว่าในแต่ละ part แต่ละตอนหรือว่าตอนจบเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่อยากรู้เรื่องราวที่สปอยนะฮะก็ปิดคลิปนี้หรือว่าเปลี่ยนไปดูคลิปอื่นได้เลยนะครับประการแรกนะครับความฝันในหนังเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งหมด3ชั้นนะครับและการที่จะออกจากความฝันนะครับคนที่ออกจากความฝันได้คือการโดนปลุกนะครับหรือว่าการตายในฝันก็จะมี2แบบเท่านั้นนะครับชั้นที่2เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการตายโดยตกจากที่สูงนะครับชั้นที่3ก็จะเป็นการตายโดยตกจากที่สูงเหมือนกันจุดสังเกตนะครับโทเทมนะครับโทเทมทุกคนจะมีโทเทมเป็นของตัวเองอย่างเช่นพระเอกจะเป็นลูกข่างเล็กๆหรือว่าบางคนจะเป็นลูกเต๋าหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเพื่อเอาไว้ใช้ ตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยหลุดมาจากความฝันหรือยังเพราะว่าในหนังเรื่องนี้มันก็จะมีปัญหาโดยเฉพาะตัวของเลโอนาร์โด ดิคาปริโอนะฮะมันด้วยความซับซ้อนที่เขาทำเรื่องราวไว้กับคู่รักของเขากับมาริยงโกติยานะจนแฟนเขาเนี่ย แยกแยะไม่ออกนะครับว่าอยู่ไหนคือความจริงอยู่ตรงไหนคือความฝัน ซึ่งให้สังเกตนะครับว่าโทเทมของพระเอกเนี่ยคือแหวนนะครับถ้าเกิดในโลกแห่งความจริงเนี่ยพระเอกจะไม่มีแหวนถ้าเกิดว่าอยู่ในโลกแห่งความฝันเนี่ยพระเอกจะมีแหวนอยู่ในมือตลอดแล้วพระเอกนะครับยอมไปความฝันชั้นสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะไปหาไซโตะก็คือย้อนไปฉากแรกนั่นเองเพราะว่าไซโตะเนี่ยจมอยู่ในความฝันที่ลึกมากเพราะว่าถูกยิงตั้งแต่ชั้นแรกที่เข้าไปปฏิบัติการนะครับสาเหตุที่ไปนะครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยจมน้ำตายในชั้นที่2ถ้าเกิดใครที่ดูนะครับจะรู้ว่าชั้นที่2เนี่ยทุกคนอยู่ในรถตู้แล้วเวลามันจะช้ากว่าความฝันชั้นที่1นะครับเมื่อพระเอกตายเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าตายแน่ๆเลยแต่ที่ไหนได้เพื่อไปหาไซโตะแล้วก็นำไซโตะออกมานะครับสุดท้ายก็ออกมาได้และปมของพระเอกก็คือเขาอยากกลับไปหาลูกเขานะครับกับการจารกรรมทั้งหมดทั้งการปล้นความคิดความฝันต่างๆนะครับสุดท้ายเนี่ยหนังทั้งเรื่องเนี่ยเขาไม่ให้เราเห็นหน้าของลูกของเลโอนาร์โด ดิคาปริโอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีนไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายฉากสุดท้ายนะครับเราได้เห็นหน้าของลูกของเลโอนาร์โดครบนะครับแล้วก็จุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือซีนไหนที่อยู่กับพ่อของพระเอกนะครับนั่นคือเรื่องจริงฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายฉากสุดท้ายของหนังเรื่องนี้ได้อยู่กับพ่อพระเอกนะครับแปลว่าเขาได้เหยียบแผ่นดินอเมริกันจริงๆไปเจอพ่อเขาจริงๆและไปเจอลูกเขาจริงๆและจุดสุดท้ายนะครับเราจะเห็นโทเทมของพระเอกที่หมุนเอาไว้เพื่อเขาตรวจดูตัวเองนะครับว่าเขาหลุดมาจากความฝันหรือยังปรากฏว่าในหนังเนี่ยตอนนั้นนะเขาตัดตอนท้ายไปนะครับในจังหวะที่ลูกข่างกำลังสั่นเหมือนทำท่าว่ากำลังจะล้มแต่ว่าทุกครั้งที่ลูกข่างไม่ล้มลูกข่างจะหมุนแบบนิ่งมากเลยครับอย่างจุดสังเกตก็คือซีนที่มาริยงโกติยาแฟนเขาเอาลูกข่างล็อกเอาไว้ในตู้เซฟอย่างเงี้ยครับมันก็จะหมุนอย่างนั้นตลอดไปแต่ปรากฏว่าสุดท้าย ครบครับองค์ประกอบก็คืออยู่กับพ่อพระเอกเจอพ่อพระเอกเนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องจริงแล้วอันดับหนึ่งเห็นหน้าลูกตัวเองสักทีเนี่ยเป็นความจริงแล้วอันดับสองสุดท้ายโทเทมทำท่าสั่นแล้วภาพก็คัดตัดไปก็หมายความว่าเป็น symbolic บางอย่างที่คริสโตเฟอร์โนแลนใส่ทิ้งเอาไว้นะครับให้เป็นจุดสังเกตว่าเนี่ยคือความจริงก็สรุปนะครับสำหรับผมแล้วทุกอย่าง complete ครับเลโอนาร์โด ดิคาปริโอทำทุกอย่างสำเร็จจนมาเจอความจริงในซีนสุดท้ายนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมตีความเองของผมนะครับที่ spoil ออกไปก็ขอบคุณมากๆครับที่ดูมาถึงตรงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ